วัสดีค่ะ วันนี้เรามีทฤษฎี 21 วันในการเปลี่ยนนิสัยมาฝากเพื่อนๆค่ะ หลักของทฤษฎี 21 วัน คือการเปลี่ยนนิสัยโดยการกระทำพฤติกรรมบางอย่าง แบบซ้ำๆติดต่อกันเป็นเวลา 21 วันค่ะ หากทำได้ว่ากันว่าพฤติกรรมนั้นจะกลายเป็นนิสัยใหม่โดยปริยายเลยค่ะ ว่าง่ายๆก็คือเป็นการสร้างนิสัยใหม่ขึ้นมาแทนนิสัยเดิมนั่นเองค่ะ เทคนิคพัฒนาตัวเองเปลี่ยนนิสัยสร้างคุณเป็นคนใหม่ด้วยทฤษฎี 21 วัน ก็คือการทำพฤติกรรมที่เราทำแบบซ้ำๆทำจนชินค่ะ บางครั้งเราก็ทำไปแบบไม่รู้ตัวค่ะ เราเรียกสั้นๆว่านิสัยค่ะ หลายคนบอกว่านิสัยนั้นเป็นอะไรที่เปลี่ยนยากมากเลยค่ะ แต่ทฤษฎี 21 วันที่เราจะนำมาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้นะคะ คือทฤษฎีเปลี่ยนนิสัย เป็นเทคนิคพัฒนาตัวเองค่ะ เราจะขอยกตัวอย่าง 21 วันนะคะว่าหลักการเขาทำอย่างไร แล้วจะเปลี่ยนนิสัยได้จริงไหม ตรงนี้จะขอยกตัวอย่างให้ฟังเลยนะคะ ขอยกตัวเองเป็นตัวอย่างเลยนะคะ ว่า 21 วันเปลี่ยนนิสัยได้ยังไงนะคะ ก็คือยกตัวอย่างที่เรามาทำเป็นครีเอเตอร์นะคะ จากใจจริงแล้วนะคะ คือไม่ชอบเลยค่ะ ไม่ขอทำเด็ดขาดค่ะ ไม่ชอบ ไม่กล้า ไม่ชอบออกสื่อ ไม่กล้า ไม่ชอบนำเสนออะไรทั้งสิ้นค่ะ ชอบมีโลกส่วนตัว ชอบอยู่คนเดียวแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ไปเปิดดูคนที่เขาสำเร็จนะคะ เขาก็บอกว่า เขาสามารถหารายได้ตรงนี้ได้อะไรได้นะคะ พอเราฟังบ่อยๆ เราก็เริ่มเปลี่ยนความคิดค่ะ พอเราเปลี่ยนความคิดค่ะ เราก็ อยากจะลองทำดูค่ะ ว่าเราจะทำได้เหมือนเขาไหมอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็เริ่มทำค่ะ วันแรกที่ทำนะคะ อยากจะบอกว่าเป็นอะไรที่ฝืนใจตัวเองเป็นอย่างมากเลยค่ะ สัปดาห์แรกค่ะ เป็นอะไรที่ทรมานมากเลยค่ะ ทำไมฉันต้องทำแบบนี้ ฉันไม่ชอบเลย ใจก็บอกว่าไม่ชอบนะคะ แต่อีกใจหนึ่งก็ฝืนค่ะ แบบ ฝืนบังคับตัวเองว่าต้องทำ ต้องทำอย่างนี้นะคะ ก็ฝืนใจตัวเองค่ะ สัปดาห์แรกก็ผ่านพ้นไปด้วยความทรมานนะคะ พอเริ่มสัปดาห์ที่2ก็ยังมีฝืนบ้างนิดๆนะคะ ยังมีเคอะเขินบ้าง แต่ก็เริ่มดีขึ้นค่ะ ก็เริ่มเข้าที่เข้าทางค่ะ เริ่ม นำเสนออะไรเริ่มเป็นแล้วค่ะ พอเริ่มสัปดาห์ที่3นะคะ สัปดาห์ที่3ก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ง่ายขึ้นแล้วค่ะ จากการฝืนใจตัวเองมานะคะ พอเราทำเสร็จสัปดาห์ที่3เริ่มง่ายขึ้นแล้วนะคะ เมื่อครบ 21 วันค่ะ เราสามารถ ทลายกำแพงทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เราคิดที่ไม่ชอบไม่อยากทำอะไรทั้งหลายนะคะ เราสามารถ ทลายกำแพงตรงนั้นมาได้ค่ะ และเราก็ได้ฝึกฝนพัฒนาตัวเองได้ค่ะ ภายใน 21 วันค่ะ จากไม่กล้าเราก็กล้าขึ้นนะคะ ค่ะวันนี้ก็เอาเทคนิค 21 วันในการเปลี่ยนแปลงตัวเองมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ หลายๆคนที่ยังไม่กล้านะคะ ทำมาไม่กี่วันก็ถอดใจแล้วตรงนี้ เอาทฤษฎี 21 วันไปใช้นะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะคะ ทลายกำแพงให้ได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ